สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีธนูนะในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมแล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะว่า พลังงานของคุณเป็นเช่นไรบ้างคะ Eight of Swords นะคะ ว้าว Two of Cups Page of Wands Six of Swords โอเค คุณกำลังรอใครบางคน คุณกำลังมีความรักนะคะ คุณอาจจะกำลังรอคนรักของคุณอยู่ คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลนะคะ หรือว่า เอ่อ คนที่อยู่ห่างไกลกันนะ หรือคนคนนี้เป็น Four of Swords เนี่ย หนูรู้สึกว่าคุณเหมือนมีการรอหรือว่ามีการแบบหยุดชะงักความสัมพันธ์กันไป พักเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ได้ แล้วคุณก็อาจจะรอให้เขากลับมาคืนดีกับคุณอยู่นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้แบบหยุดความสัมพันธ์กันไป ก็อาจจะเป็นความรักที่ต้องมีการรอคอยนะ แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ต้องแบบใช้ความอดทนมากๆนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ ขอดูพลังงานความรักของคุณในเดือนกันยายนหน่อยค่ะ ว้าว Ten of Cups นะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ ว้าว The Empress เหมือนคุณเจอคนที่ใช่แล้วนะ เอ่อ Page of Swords ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ Seven of Cups คุณเจอกับคนที่ใช่ คุณเจอกับใครบางคนที่คุณรอคอยมาตลอดก็ได้นะ เหมือนกับว่าคุณเจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละคนที่ใช่คนที่รอนะคะ The Empress นะคะ แล้วก็สิบถ้วยเนี่ย คุณได้เจอคนที่ใช่ มีโอกาสได้สมหวังกับความรักแล้วนะคะ นะ จะมีคนเข้ามารักนะคะ มามอบความรักให้กับคุณนะ คุณจะเจอกับคนที่ คนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ ว้าว Four of Wands นะคะ การสร้างครอบครัวค่ะ ความรัก ความสุข ความมั่นคงนะ จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ Page of Swords นะ คุณอาจจะรอมานาน รอมานาน ใช้ชีวิตของคุณมานานนะ บางท่านบางคนก็แบบแอบรอด้วยแหละ แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณมาเรื่อยๆ แล้วคุณก็มีโอกาสได้เจอแล้วนะคะ กับคนคนนี้ คุณไม่เคย คุณไม่เคยหมดศรัทธาในเรื่องของความรักนะคะ ชาวธนู ว้าว The Star นะ ชาวราศีกุม คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียง หรือคนที่ดูมีเสน่ห์ มีความโดดเด่นมากๆนะ คุณไม่เคยหมดศรัทธาในเรื่องของความรักนะ แม้ว่าคุณจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักก็ตาม คุณไม่ไม่ได้สมหวังในความรักนะคะที่ผ่านมา แต่คุณไม่หมดศรัทธาจริงๆนะคะ แล้วก็สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ ความรัก มีชาวราศีพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะกลัวนะคะ อาจจะกลัวที่จะแบบเจอกับความรักที่ ที่ยังไงดีจะบอกว่า คือคุณกลัวว่าความรักอะค่ะ ความรักที่คุณเจอจะไม่สมหวัง จะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คุณก็ ก็ไม่ได้ยอมแพ้ในเรื่องของความรักนะ คุณยังมีศรัทธาอยู่ในนั้น แต่ในความกลัวคุณก็ปกป้องตัวเองอะค่ะ เนี่ยขึ้นเดทใบเนี้ยนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คุณในเครื่องแบบ คุณนะคะ คุณปกป้องตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเอง แต่คุณก็ยังศรัทธาในความรักนะ อ่า ต้องบอกอย่างนี้นะ Three of Cups เนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ การเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งกับความสัมพันธ์ก็ได้นะ อาจจะมีคนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไป หยุดความสัมพันธ์กันไป แล้วก็กลับเข้ามาเป็นรักแท้ให้กับคุณได้นะคะ คนที่คุณยังปรารถนาเขา คนที่คุณยังรักเขาอยู่นะ แต่อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและเขาเอ่อไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์เนาะ ถ้าคุณไม่มีคนเก่านะคะ คุณจะได้เจอกับรักแท้แล้วนะ คนที่คู่ควรกับคุณค่ะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะ Eight of Swords King ถือกระทาค่ะ Judgment นะครับพลังงานของเขาเนี่ย โอ้เขาก็เป็นคนที่ศรัทธาในความรักเหมือนกันนะ เขาศรัทธาในความรักนะคะ เขาเป็นคนที่ มีความพร้อมแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงาน นะ เอ่อ ตำแหน่งของเขานะคะ ชีวิตของเขา เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คนคนนี้ เดี๋ยวขอดูแปดดาบค่ะ The Chariot นะคะ ชาวกรกฎหรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกล คนที่มีความแตกต่างจากคุณได้นะคะ พลังงานของเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับสิ่งใดนะ เขาก็อาจเป็นคนที่ มีกำแพงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นกันนะ เขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ คนคนนี้ ขอดูซิว่าเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อืม Five of Swords Temperance นะคะ ชาวธนูด้วยกันก็ได้นะ The High Priestess Two of Swords เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาเจอคุณแล้วเขาอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พิเศษจังเลยนะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาให้ความสนใจนะคะ เขาอยากค้นหาคุณนะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าของกันและกันเนี่ย นกรู้สึกว่าเขายังอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้ เขายังรักแล้วก็ผูกพันกับคุณนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็นรักเก่าหรือรักต่างวัยได้นะ อ่า แล้วก็ถ้าไม่ใช่รักเก่านะคะ มองว่าคนคนนี้ เขาอาจจะถอดใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เช่น เช่นกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาเพิ่งเลิกราความสัมพันธ์มาแล้ว ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้แบบ คาดหวังกับความรักอีกแล้วนะคะ เอ่อ แต่ทีนี้เขามาเจอคุณนะคะ เขารู้สึก อยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณ เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณอย่างบอกไม่ถูกด้วยนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของกันและกันก็ได้นะ เขารู้สึก อย่างไรกับคุณนะคะ อืม King of Pentacles ค่ะ Knight of Wands นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขามองว่าคุณเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา แล้วเขารู้สึกว่า เขารู้สึกชอบคุณมากๆ และเขาจะไม่ปล่อยคุณนะคะ ให้หลุดมือเขาไปได้เลยนะคะ คนคนนี้เขามองว่าคุณและเขาอะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสมกันมากๆ หรือมีอะไรที่คล้ายๆกันด้วยนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ The Fool การเดินทาง การท่องเที่ยว การเริ่มต้นใหม่ The Devil เขาตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ เขาหวงแหนคุณมากๆนะ เขาไม่ยอมเสียคุณไปแน่นอน คุณเป็นคนที่สำคัญและมีคุณค่ากับเขามากๆนะ เอ่อ เขามีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนามากๆ เขาอยากเดินทางมาเจอคุณนะคะ ถ้าเขาเป็นรักทางไกลของคุณยังไม่เคยเจอกันนะ เขาตั้งใจมากๆกับความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกว่า เขารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณ แล้วก็คุณก็คือเป็นคนที่ เหมือนเป็นนางในฝันของเขาอะค่ะ นะ เอ่อ เขาเจอคุณแล้วเขาก็อยากจะสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะ คนคนนี้ นกมองว่าคนคนนี้ ถ้าคุณรอคอยเขานะคะ เขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ น่าจะมีการรอคอยแหละนะ หรือถ้าคุณยังไม่เจอคนคนนี้ คุณยังไม่มีคนคนนี้นะคะ คุณรออีกนิดนึงนะ คุณจะได้เจอเขานะคะ นะ เขาอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณได้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำคือ เขาน่าจะเข้าหาคุณแหละนะ แล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขานะคะ ถ้าเขาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแปลกใจ รู้สึกแบบ อยากจะมีความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่คุยกันอยู่แล้วนะคะ คุณเจอคนคนนี้แล้วเนี่ย นกมองว่าการรอคอยของคุณนะคะ เป็นการรอคอยที่มีความหวังนะ เพราะว่าคุณตอนนี้อาจจะคุยกันผ่านแชทซะมากกว่านะ แต่ก็จะมีการได้เจอกันนะ อ่า คุณอาจจะรอที่เขาจะเดินทางมา และเขาก็จะมาจริงๆด้วยนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ Nine of Swords นะคะ King of Swords อืม Eight of Swords คนคนนี้เขารักคุณมากๆนะคะ เขาเข้ามาเพื่อที่จะจริงจังกับคุณมากๆเลย เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ เขารักใครรักจริง บุคลิกของเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ อาจจะไม่ได้แบบ พูดหวานหรือมาบอกคุณทุกอย่าง ที่เขารู้สึกนะ เขาอาจจะ ไม่ได้พูดความรู้สึกของเขาให้คุณได้รับรู้ แต่คนคนนี้เขาจะอยู่เคียงข้างคุณนะ เขาจะดูแลคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ ยามคุณเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออย่างไรก็ตามที่คุณมี เอ่อ ความทุกข์ใจหรือคุณต้องการเขาอยู่เคียงข้าง เขาจะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ คนคนนี้ นะ หนึ่งเหรียญนะ เป็นไปได้คนคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ นะ เขาเข้ามาเพื่อที่จะ เอ่อ เป็นความรักที่จริงจัง เป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ แล้วก็เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนคนนี้เขาจะมองเห็นคุณค่าของคุณมากๆนะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธนูบ้างคะ Nine of Swords คุณอย่าเพิ่งถอดใจในเรื่องของความรักค่ะ คุณอย่าเพิ่ง เอ่อ หมดหวังนะคะ ในเรื่องของความรัก หนึ่งไม้คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อีกครั้งหนึ่งไพ่บอกอย่างนี้ การใช้ชีวิตของคุณ การ ปลูกต้นรักครั้งใหม่ของคุณก็จะเกิดขึ้นนะ หรือถ้าคุณมีคนเก่าเนี่ย คนเก่านะคะ เขาอาจจะกลับมานะ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณเขาจะกลับมานะคะ เพราะว่าไพ่ของเนื้อคู่ขึ้นมานะ ถ้าเป็นคนเก่านะคะ คนคนนี้ เขาเป็นเนื้อคู่คุณเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะ แต่ถ้าเขาไม่กลับมา เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะ ชาวธนูคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองได้เลย เพราะคุณจะได้เจอกับคนคนนี้ คนที่เป็นรักครั้งใหม่ของคุณ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ The Moon นะคะ คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรัก คุณจะมีโมเมนต์ของความโรแมนติกนะคะ นะ คนคนนี้โรแมนติกมากๆเข้ามา ทำให้คุณแบบ มีความสุขในเรื่องของความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระชุ่มกระชวยหัวใจนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธนูนะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็ มีสุขภาพที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ